พี่น้องคงจะเห็นนะครับว่าอุ้งอิงได้ขึ้นบนเวทีของพรรคเพื่อไทย ผมจะอ่านข้อความของอุ้งอิง และผมจะบอกกับพี่น้องให้รับรู้เลยว่าอุ้งอิงไม่ใช่โชว์กร่าง แต่อุ้งอิงโชว์โง่ครับพี่น้องครับ มันจะเป็นการโชว์โง่ที่โคตรโง่เลยพี่น้องเอ๋ยอุ้งอิงกล่าวว่ากฎหมายพยายามที่จะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาล เรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เพราะนโยบายทางด้านการคลังถูกใช้เพียงด้านเดียวมาโดยตลอด และทำให้ประเทศของเรามีหนี้สูงมากขึ้น และสูงเพิ่มมากขึ้นทุกปี จากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุล ถ้านโยบายการเงินที่บริหารโดยธปท.ไม่ยอมเข้าใจและไม่ยอมให้ความร่วมมือ ประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลย ถ้าพี่น้องฟังอย่างนี้ พี่น้องยังไม่มัน ผมอธิบายให้ฟังต่อ และพี่น้องจะรู้เลยว่าอิงอิงอุ้งอิงอุ้งอิงโชว์โง่ ข้อความแรกที่บอกว่ากฎหมายพยายามให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาล เรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหา เขาพูดบอกว่าเป็นปัญหาเท่ากับว่าอุ้งอิงต้องการให้รัฐบาลไปแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหม บนโลกใบนี้ใครกล้าเข้าไปแทรกแซงธนาคารของชาติตัวเองที่เป็นธนาคารชาติไม่มี ขณะนี้มีเพียงแค่ประเทศเดียวที่เป็นข่าว นั่นคือประเทศตุรกี เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่บอกพี่น้องเลยว่าข้อความนี้เป็นข้อความที่อาจหาญของอุ้งอิง ที่พยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยในเรื่องอัตราดอกเบี้ย และผมย้ำกับพี่น้องเลยนะครับว่าวันใดที่นักลงทุนเขารับรู้ว่า พวกคุณเข้าไปแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทย เขาจะไม่เชื่อมั่นรัฐบาล เขาจะหนีออกจากประเทศไทยคุณจำไว้ และประเด็นสำคัญที่อุ้งอิงบอกว่าในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนโยบายทางด้านการคลังถูกนำมาใช้เพียงด้านเดียวทำให้ประเทศเรามีหนี้สูง และเขาก็มีบทสรุปว่า ถ้าธปท.ไม่ช่วยจะไม่สามารถที่จะลดเพดานหนี้ได้เลย นี่เรื่องนี้สำคัญนะครับพี่น้อง ผมบอกให้พี่น้องรับทราบว่าในระบบการเงินของชาติ มันจะมีหนี้อยู่สองตัว อันที่หนึ่งคือหนี้สาธารณะ ก็คือหนี้ของนโยบายการคลังที่รัฐบาลกู้มาเนี่ย รัฐบาลเศรษฐากู้มาทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตถือว่าเป็นหนี้สาธารณะ รับจำนำข้าวคุณกู้มา คุณใช้เงินเสียหายไป ห้าหก แสนล้าน ถือว่าเป็นหนี้สาธารณะ หรือแม้แต่ปตท.รัฐวิสาหกิจที่กู้ถือว่าเป็นหนี้สาธารณะ นี่คือหนี้ของรัฐบาล ผมบอกพี่น้องนะครับว่าอีกหนี้หนึ่งคือหนี้ครัวเรือน ถ้าในเชิงวิชาการแล้วพี่น้องรับรู้ไว้เลยว่าขณะนี้เรามีหนี้สาธารณะประมาณ สิบเอ็ด ล้านล้าน ผลิตมวลรวมประเทศปีประมาณ สิบแปด ล้านล้าน ถือว่าสูงแล้วนะ แต่พี่น้องใช่ไหมครับว่าเรามีหนี้ครัวเรือนประมาณ สิบหกจุดแปด ล้านล้าน อุ้งอิงบอกว่าการที่แบงก์ชาติไม่ยอมลดดอกเบี้ยมันจะมีผลทำให้นโยบายการคลังมีปัญหาเพดานหนี้มีปัญหา ผมบอกอุ้งอิงไปเลยว่าการที่จะต้องการให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย คุณต้องใช้คำว่าต้องการจะช่วยในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน ไม่ใช่นโยบายการคลังหรือหนี้สาธารณะ งั้นการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติไม่ได้ช่วยการที่คุณไปกู้หนี้ยืมสินหรือนโยบายการคลังไม่ได้ช่วยเลย คุณเข้าใจไหม การที่คุณจะทำให้เพดานหนี้ลดลง มันมีแค่สองเรื่องหนึ่งคุณต้องอย่ากู้มาผลาญสิ เพราะตราบใดที่กู้มาผลาญมันก็เป็นหนี้อยู่นั่นแหละ ต่อให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยเหลือเท่าไหร่ก็แล้ว แต่ถ้าคุณยิ่งกู้มาผลาญมันก็จะเป็นหนี้เหมือนเดิมเข้าใจไหมอุ้งอิง และข้อที่สองการที่คุณจะทำให้หนี้สาธารณะลดน้อยลง นอกจากไม่กู้มาผลาญแล้ว คุณต้องอย่าโกง ถ้าตราบใดที่คุณกู้มาผลาญแล้วคุณโกงเนี่ยประเทศก็เป็นหนี้อยู่นั่นแหละ ต่อให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย มันก็แก้หนี้ไม่ได้ เข้าใจไหม อุ้งอิง งั้นบทความชิ้นนี้คนที่มีมีพื้นความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์เลยว่า จะรู้เลยว่าอุ้งอิงแม่งโคตรโง่เลยพี่น้องเอ๋ยคุณจะแทรกแซงแบงก์ชาติ ธนาคารธนาคารกลางของแต่ละประเทศ ไม่มีใครเขาทำกัน ไม่มีใครเขาทำกัน อุ้งอิงจำไว้ และเรื่องที่สองการที่พูดแบบนี้เนี่ยไปต่อว่าไอ้คนเขียนสคริปต์ว่าทำไมให้ดิฉันโชว์โง่ต่อหน้าประชาชน การที่สมมุติธนาคารแห่งประเทศไทยจะช่วยเหลือพี่น้องครัวเรือนก็คือการลดหนี้ครัวเรือนก็คือการลดดอกเบี้ย แต่การแก้ปัญหาหนี้สาธารณะนโยบายการคลังมันต้องแก้ด้วยการคุณอย่ากู้มากเกิน อย่ามาผลาญอย่ามาล้างผลาญกู้เพื่อมาล้างผลาญอย่างเงี้ย กู้เท่าไหร่ลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้ช่วย ต่อให้ลดดอกเบี้ยเหลือแค่บาทเดียวถ้ากู้มาล้างผลาญเป็นล้านล้านน่ะมันก็ไม่ได้ช่วยใช่ไหมทั้งอย่ากู้มาผลาญและอย่าโกงแค่นี้เองทุกอย่างมันจะจบอุ้งอิงเอ๋ยขอให้พี่น้องไปบอกต่อให้คนใกล้ชิดไอ้ว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าผู้นำโง่ประเทศจะเป็นแบบไหน